ดูดวงชาวราศีกุมนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องงาน เดือนนี้ดีจังเลยนะคะ ก็คือจะมีโอกาสใหม่ๆนะคะ ให้เราได้ทำงานได้แสดงฝีมือนะคะ ได้โชว์ ความสามารถของเรานะคะ หรือในการทำงานที่ในการลงทุนนะคะ เดือนนี้จะมีโอกาสที่ท่านอยากจะขยับขยายหรือลงทุนในเรื่องของการงานเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งเป็นเดือนที่ดีนะคะ ก็ให้เริ่มลงมือได้เลยนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ เรื่องของการเงินในเดือนนี้นะคะ ดูแล้วก็ ไปได้เรื่อยๆพอสมควรเหมือนกันนะคะ เรื่องเงิน อาจจะมี เรื่องของหนี้ระยะยาวที่ท่านกำลังผ่อนอยู่หรือว่าติดอยู่ณตอนนี้นะคะ แต่ว่ามันก็ เขาเรียกว่าบริหารจัดการการเงินไปได้เรื่อยๆเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะอยากจะให้ระวังนิดนึงเรื่องของ การที่ บางทีเราอาจจะทำอะไรตามใจนะคะหนึ่งเลยเรื่องการไปกินดื่มเที่ยวนะคะ กับเพื่อนๆมากไป อาจจะทำให้ หนี้ระยะยาวของเราเนี่ยมีปัญหาได้นะคะ อาจจะมากระทบได้หรือการรูดบัตรเครดิต หรือการกดเงินสดนะคะ อาจจะ มีปัญหากระทบได้เหมือนกันนะคะ ให้วางแผนดีๆเนาะ เรื่องความรักนะคะ ความรักชาวราศีกุมนะคะ เดือนนี้ เหมือนจะดีเนาะเดือนนี้แต่ว่ามีปัญหาตรงที่คำพูดคำจาของเรากับ คนรักของเราอะค่ะ ไม่ค่อยจะลงเอยไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่อง คำพูดคำจาที่ไม่ค่อยน่ารักใส่กันนะคะเดือนนี้ ไม่ค่อยหวานแหววแล้วก็เดือนนี้ต่างคนต่างเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งกันและกันก็อาจจะทำให้ ความรักเดือนนี้ไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่นะคะ ท่านที่โสดอยู่ก็อย่าเพิ่ง รีบนะ ยังไม่ค่อยดีนะคะ อาจจะโดนหลอกได้เนาะ โอเคเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพเดือนนี้อาจารย์อยากจะให้ระวังเรื่องของการพักผ่อนให้พอแล้วก็เรื่องของความคิดนะคะความคิดฟุ้งซ่าน ความคิดกังวลที่เรากังวลต่างๆในเรื่องทุกๆเรื่องนะคะมันทำให้เราเป็นซึมเศร้าทำให้เรานอนไม่หลับทำให้เรามีปัญหาเรื่องของการใช้ชีวิตทั้งหมดเลยนะคะเรื่องของ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะค่ะก็อยากจะให้ระมัดระวังนะคะกับเรื่องของสายตานะคะให้ระวังเรื่องสายตาด้วยนะคะแสงนะคะอ่านหนังสือหรือว่าใช้คอมพิวเตอร์ หรือว่าใช้โน้ตบุ๊กนะคะก็ให้ระวังอย่าแช่อยู่นานเกินไปนะคะให้ลุกขึ้นเดินบ้างนะคะ ต่อไปเรื่อง ของ การแก้ดวงเสริมดวงของชาวราศีกุมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน นะคะอย่างแรกเลยก็คืออยากจะให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นพระในบ้าน แล้วก็ อาจจะเป็น ภูมิที่ภูมิทางนะคะเจ้าบ้านเจ้าเรือนหรือพระแม่ธรณีในบ้านนะคะให้ท่านไหว้นะคะขอพรกับท่านเนี่ยท่านศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วในบ้านนะคะ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง